นี่เป็นวัดธิเบต ที่มี ลักษณะที่ ทำได้สวยงาม เป็น นิกายนิงมาครับก็มี 4 นิกายแต่นิกายก็สร้าง เขาก็มีทุนทรัพย์ในการสร้าง ในศิลปะ ของ ตัวเองให้เป็นที่โดดเด่น ก็มี ชาวพุทธของเจ้าของแต่ละ <coughs> นิกายก็จะสร้าง สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวเอง ก็เป็นที่ สำคัญแล้วก็ให้ประชาชนหรือว่า คนอินเดียเขาก็ มาเที่ยวมาชม ไม่ว่านักศึกษาว่าประชาชนก็มาดูมาเห็น ในศิลปะก็อยู่ไม่ไกลกับวัดญี่ปุ่นนี่มีพระใหญ่ ก็ถือว่าเป็นสำคัญสถานที่ ที่มีการสร้างศิลปะ ให้มีความโดดเด่นแล้วก็มีความ สวยงามของศิลปะของตัวเอง นั่นก็ถ้าใครได้มาที่ พุทธคยาก็ <coughs> มาเที่ยวมาชม ความยิ่งใหญ่ของวัด ที่ อยู่ ไม่ไกลกันนะครับอยู่วัดนานาชาติที่ ประชาชนก็มาเที่ยวมาชมมาเห็น ความ ยิ่งใหญ่อลังการของการสร้างนายช่างที่ มีการแกะการทำให้ความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความ สวยงามด้านในก็จะมีศิลปะที่ สุดยอดอลังการอันนี้แค่เป็น ด้านนอกก็เป็นการสร้าง ที่มีความสำคัญแล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ของชาวทิเบต ที่ <coughs> มีการสร้างวัด และสิ่งสำคัญก็จะมีรูปกวางหมอบ เป็นการแสดงธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีกงล้อแห่งธรรมที่ หมุนออกไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ เราควรที่จะมาดูมาเห็น